ทำทานมาเก่งนะ เก่งมาก
รอบ
ใช่ใช่ปี๊บเลยต่อ กดแมมเปิล
มัน
ยังไง นะ เหลืออ๋อเอาเชิญ เอาไปส่งเอาไป
จั๊วเหมือนอี
เชิญเจ้าค่ะนักบุญขาลงขากลับนะ ตั้งใจจะโมทนาบุญแวะเข้ามา แวะเข้ามาเจ้าค่ะ น้ำไหลไฟสว่างโมทนาเจ้าค่ะคุณตันหรือไม่อยู่ที่ศรัทธาผู้มาโมทนาให้กับคณะนักบุญนะซึ่งขอ อำนาจพระศรีรัตนตรัยในสากลโลก แน่นกระเป๋าทุกๆปีให้มีเงินเข้าบ้าน ปีละหลายๆล้านนะนำไปฝากพันธาค้าขายดีเมตตามหานิยมแต่อย่าลืมคำว่าณทาลีติณ ทาลี
เพราะฉะนั้น ก่อนขึ้นกราบรอยบาทองค์พระทรงศรีขอตัวเทพเทวาเลยนี่อาตมาก็เขาเพิ่งเอามานะอ่านแล้วได้อะไร เป็นของปีกายนี่ไหม โอ้อยากจะได้นี่นะ ถ้าอยากจะได้นี่ลูก นะโมพุทธายะสามีกา นะโมพุทธายะยะทัพสามจารีติโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยร่ำรวยให้ถูกหวยด้วยรวยลอตเตอรี่ก็ขอให้ได้เป็นเศรษฐีเศรษฐา เมื่อไหว้ท่านท้าวพญายักษ์เสร็จแล้วนะ แล้วก็พึกของเรา ต้นผ้าป่าจะได้ใบหนาใบดก โอ้ยเห็นแล้วก็ จันทบุรีโอ้
มันเยอะแล้วไงเด้งถ่าย
มาจากรุ่งเรืองการเงินเจริญการค้าก้าวหน้าการงาน เงินหมื่นอย่าได้ขาดแคลนเงินแสนอย่าได้ขาดบ้านเงิน
ไงว่าเป็นคราบ
ตอนนั้นนะทุกคนนะ เหมือนกัน ความชีวิตความเป็นอยู่ก็พอกันนะนั่นนะโอ้โหได้ยาน่ะลำไยเนี่ยทานมากไม่ได้ยาแก้ อาตมาในโดนสองอันนี้นี่ทางข้างไหนบ้างข้างไหนบ้างเนี่ยทางขวามือเนี่ยยังไม่ได้เข้าไป แต่ว่าเอากลับไปแจกข้างไหนบ้างแจกไป นี่ข้างในข้างไหนก็แจกไปนะ มีอะไรถ่ายมาพวกลูกไม้ลูกอะไรมาแจกมา หวานเรียกต้มเป็นมาเดี๋ยวนี้บ้านเราหายหมดไปอยู่เมืองจีนหมด แล้วก่อนนี่หวานด้วยทานหวาน เอาไปช่วยกันเอาไปเอาถาดมาช่วย เดี๋ยวแล้วไปลูกกันคุณไปดูไหมอีกปะ มาข้างในลูกกลับมา คนละชิ้นคนละชิ้นคนละชิ้นโยกเรื่องคนละชิ้นจะเป็นยัง แล้วข้างไหนตรงไหนเนี่ยสงสารตรงนี้มีอะไรเอาไป คนละลูกคนละลูกกัน คุณนายได้ยังคุณนายได้ยัง แบ่งคุณนายไปบ้าง เอาแบ่งคุณนาย โอ้โห อะไรกัน เอา แบ่งนะ เอามาเจอกันแต่ไม่รู้ตรงนู้นได้ทานกันเปล่าไม่รู้เนาะ แถว
ที่ซ้าย ยังติดไฟแดงอยู่ เลยสี่แยกไฟแดงมานิดนึง ก็ของพ่อพระเป็นของสรโมได้เป็นการก็สำหรับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเขาดีกระเด็น
ท่านพ่อกันก่อนที่จะเดินทางกลับ ก็เรียนเชิญ ขอเชิญกัน เข้ากราบน้อมถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราการยา แม่ประกอบลินลา คุณแม่ประกอบลินลาไม่ทราบก็มาพบด้วยเช่นเดียวกัน เป็นพยานเด้อ
เทพยัน แม่งปลุกเสกกันแล้วยังจะกายโยมตอนนี้โยมมีตังก็เอาไปเป็นวันที่เป็นต้นไป นะครับเพราะว่าเราประกอบพิธีเสร็จ ตรงนี้ก็จะจัดทุกอย่างก็ โยมห้ามมาซื้อบูชาพระ เพราะว่าเสียงตอนนี้เบาเกินไป จะทำให้โฆษกนั้นต้องใช้เสียงมากแล้วก็เสียงหมด ถอดเศียรพญานาคไปสำหรับเครื่องใบนี้ต่างๆยังไม่อนุญาต นะยังไม่อนุญาตเรื่องนายกนะยังไม่อนุญาตให้ถอดเศียรพญานาคหรือใบสีต่างๆนะโยมนะ
เอา หัวพญานาคมาสองหัวนะครับจะให้หัวหมูไปเอา แม่
กระเป๋าสิ่งของต่างๆเพื่อที่จะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ทำการอธิษฐานจิต โยมมีโยมเขาถามเรื่องไฟ เขาจะบูชาพระ ถ้ามีอะไรเราใส่ขึ้นมาก่อนเอาเท่าที่ทำได้ ต้องการได้สิ่งของกลับไป เราเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมเรียบร้อยเราจะได้อำนวยความสะดวกให้บรรดานักบุญกัน
ขอประชาสัมพันธ์ย้ำอีกหนึ่งรอบนะสำหรับผู้ที่ด้านหน้าด้วยนะ ตรงจุดบริการน้ำดื่มตอนนี้ด้วยน้ำ กำลัง ทีนี้ลงไปใครก็ถามเราว่าการเปิดนมัสการรอยพระพุทธบาทประจำปีพุทธศักราช นะครับปีนี้ก็เริ่มจากวันที่ 4 กุมภาพันธ์เป็นพิธีบวงสรวงเปิดมาปิดงาน แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุ
เดี๋ยวขึ้นข้างบนขึ้นไปยังไม่รู้ ขอประกาศอนุโมทนากับคุณโยม อะไรเนาะ
นะครับวันนี้โอกาสดีนะครับ
แม่มาร่วมบุญกองบุญตรงนี้แล้วก็ได้ใบอนุโมทนาบุญไปยังกับแม่เนี่ย จ้านั่นแหละแม่รวมทุกอย่างได้เลยแม่ ทำรวมทุกอย่างได้เลย บางท่านบอกมี20 บาทนี่ทำรวมทุกอย่างกันไม่ได้จ้ะเราเอาร่วมกับพระเดชพระคุณท่านพ่อเขียนมาแต่ชาติก่อน นะชาตินี้จึงได้มาเจอได้มากราบท่านได้มาทำบุญร่วมกับแล้วบุรีรัมย์เหมือนกันหรือเปล่าวะนี่เหรอโอ้ ชื่นใจน่าชื่นใจ กิจการใดขอเจริญเจริญเจริญมั่งมีด้วยทรัพย์สินและเงินทอง และก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่อันเจริญนะร่วมบุญกับพระเดชพระคุณท่านพ่อเขียนอีก20 บาทสาธุขอให้เป็นเศรษฐี20 100 บาทสาธุขอให้แม่เป็นเศรษฐี
มาเปิดบุญญาบารมีรับบุญกับพระเดชคุณหลวงพ่อมาอีก100 บาท นะครับก็ขอให้ครอบครัววงตระกูลของท่านจงเป็นเศรษฐีผู้มีทรัพย์นับเงินล้านล้านติดนี่แหละเป็นโอกาสดีเหลือเกินบุญค่าน้ำเข้าไปตรงนี้ครับเข้ามาใกล้ๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แม่เนาะอยากจะเป็นไป
ให้เธอ กับเขา มีความสุข ลา ก่อน ก็เพราะรักจึงบอกกับเธอว่าลา ก่อน จับมือเธอใต้แสงตะวันร้อนหยดน้ำตาฝากแทนคำอวยพรให้